เดินเข้าไปในซุ้มฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับ นะ เล่าอดีตให้ฟัง นะครับ นะ ปั๊บ ตัวนี้สวยเห็นไก่สวยตัวหนึ่งตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้อ๋อตัวนี้ไม่ยังไม่ได้แบ่งครับ ตัวนี้เตะเช็คแล้วมัน เก่งครับใช้ได้เลย อ๋อยังไม่แบ่ง นะครับก็ มีคนมาดูเยอะนะครับก็คือเป็นซุ้มฟาร์มที่เขาขายไก่อยู่นั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าไม่ขายซุ้มฟาร์มขายไก่แหละครับนะ เป็นซุ้มกึ่งฟาร์มคำว่าฟาร์มนี่ขายหลักคำว่าซุ้มนี่ตีหลัก ก็เป็นซุ้มฟาร์มนะครับทั้งขายทั้งตี ก็ไปเจออีกตัวหนึ่งนะครับนะ เจออีกตัวหนึ่ง นะแล้ว นะครับแล้วไอ้ ตัวนี้แหละครับเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ข้างหลังนี่ครับ ขังไว้ไกลๆน่าจะไม่ น่าจะเป็นแบบตัวลองๆกำลังอ๋อตัวนี้หนุ่มครับหนุ่ม นะหนุ่มนะครับเป็น แม่เนี่ยเกรดนี้นะครับ VP พ่อ ชนะล้านมาครับแล้วยังไงครับแบ่งได้ไหมครับ นะยังไม่ได้เช็คเลยครับยังไม่ได้เช็ค อ๋อ ไม่ได้เช็คก็ได้ครับผมวัดดวงไปเลยก็ได้ครับ อ๋อวัดดวง อ๋ออยากดูก่อนครับอยากเห็นมันตีก่อนนะครับ พี่เขาอยากเห็นมันตีก่อน ยังไม่ได้เตะดูนะครับ อย่าเอาไปเลยครับแบบนี้มันเดี๋ยวเอาไปมันไม่ดีเอา นี่ครับมันพอมันไม่ดีเดี๋ยวมันไม่ดีเอา อย่าเอาไปเลยนะครับ โอ้แม่ดีพ่อดีน่าจะดีอยู่นะครับผมวัดดวงนะครับ10,000ก็ได้ครับวัดดวงนะครับ10,000ก็ได้ครับผมเอาตัวนี้ก็ได้ครับสวยดีนะครับ10,000มันเดี๋ยวผมเตะดูก่อนครับผมอยากเห็นก่อน นะชุดนี้นะมันบอกเลยนะมันมีอยู่แค่นี้แหละคู่เดียวเนี่ยผู้ตัวนึงตัวเมียมันเข้าไข่อยู่ ไม่ได้ละ ต่อไปตัวใหม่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  แล้วไอ้พวกไหนล่ะครับที่ว่า นะครับ พวกไหนล่ะครับที่ว่าขาย พวกไหนล่ะครับที่ว่าเอาไว้ให้ FC พวกไหนที่ครับที่ว่าแบ่ง นะครับ อ๋อไอ้พวกที่ว่าแบ่งนะพวกที่ว่าแบ่งนี่ครับเนี่ยโซนนี้แหละ แต่ก็ ยังไม่ค่อยได้เช็คดูเท่าไหร่นะ ก็ เดี๋ยวผมเช็คก่อนเดี๋ยวค่อยดูเอาในกลุ่มในอะไรนะครับ ผมเช็คดูก่อนครับเดี๋ยวผมจะลงแบ่งถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวเอาไปก็ไม่ แล้ว แบบ คัดผ่านแบ่งแบบ แบบ VIP คัดผ่านอย่างเงี้ยครับตัวไหนครับ ผมก็เดินเข้าไป ไปเจอแบบตัวหนึ่งเหมือนเลี้ยงตีสัก 2-3 ยก อ่ะพี่ตัวนี้ แหละพี่ตัวนี้โอ้ตัวนี้เขาให้100,000แล้วแต่ยังไม่แบ่ง เดินเข้าไปอีก ไปเจอไก่อีกตัวสวยไปเจอมันก็ต้องเราก็ต้องเอาสวยก่อนนะ เจอตัวสวยอีกสุ่มสุดท้ายตัวนี้มันน่าจะมันขังอยู่ไกลๆนะ ตัวนี้อ๋อตัวนี้แหละครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็แม่ตัวนี้ดีเลยตัวนี้ดีเลยเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว นะพวกให้150,000แล้วตัวนี้ แพงยังไม่เห็นเตะเลย แล้วตัวไหนแบ่ง อีกไหมครับที่มันไม่ราคาแรงขนาดนี้ นะครับ ราคาไม่แรงขนาดนี้ มีตัวไหนแบ่งอีกไหมครับนะครับ นะ ก็ถามอยากได้สักตัวอะไรเงี้ยกลับบ้านไป นะครับ ไอ้พวกแบ่งจริงๆเราลงไปหมดแล้วครับพวกแบบตัวละประมาณ5,000 7,000พวกนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วไอ้วัดดวงเดี๋ยวเอาไปเลยครับเดี๋ยวมันไม่ดีนะครับ แล้วผมเคย ให้ลูกน้อง นะให้ลูกน้องที่ฟาร์ม นะครับผมเคยให้ลูกน้องที่ฟาร์มโทรถามไก่ตัวหนึ่งที่เขาลงคลิป นะครับที่เขาลงคลิปใน Facebook นะฮะ นะ ที่เขาลงคลิปใน Facebook แล้วมันเก่งผมให้ลูกน้องถามซื้อนะครับ นะก็ เขาก็เปิดราคาไว้อยู่ประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 แต่ <coughs> ก็เขาคือเพิ่งลงมาประมาณสักวันสองวันนี่แหละ 20,000 นะ แล้วผมให้ลูกน้องถามซื้อแล้วเขาบอก เขา ถ้าโอนตังค์เดี๋ยวเขาส่งให้ครับผมก็ว่าจะไปเอาตัวนี้แหละนะครับจะไปเอาตัวนี้แหละ ก็คือแบบ จะไปเอาเองอะไม่กล้าโอนนะครับไม่กล้าโอนตังเนาะนะครับผมซุ้มฟาร์มไหนผมไม่บอกนะครับมันจะเป็นการเราพูดแบบ พูดกันไม่ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมองกันไม่ดี ผมก็ เขาก็เปิดไว้ 20,000 20,000 ลูกน้องบอก 20,000 ผมก็ว่าจะไปซื้อตัวนี้แหละ 20,000 นี่แหละแต่ผมไม่บอกว่าคือผมไปเองไงครับผมไปเอง นี่ไปเองมัน ผมคิดในใจว่า ถ้าให้ผมถามซื้อเองเนี่ยแต่ตอนนั้นน่ะผมกลัวมันจะแพงไงผมก็เลยว่าเออเราก็คือเคยซื้อที่อื่นมาแล้วไงมันจะแพงเลยถ้าผมถามเองให้ลูกน้องถามลูกน้อง 20,000 อ่ะ ให้ลูกน้องก็ผมก็เลยให้ลูกน้อง โทรหา ให้ลูกน้องโทรหา แล้วก็ ว่า ไอ้ ลูกน้องก็ไปด้วยลูกน้องไปด้วยผมก็คุยเสร็จไปถามไก่อะไรเสร็จถามราคาเสร็จผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนผมก็ไปเดินดูว่ามันเป็นตัวไหนไงทีนี้เนี่ย เดินหาไม่เจอผมถามหาแล้วเดินหาไม่เจอก็ให้ลูกน้องโทรหาว่า นะตัวไหน นะครับตัวไหน ไปดูซิไปดูก็บอกว่ามาเอามารับแล้วครับว่างั้นนะ ก็บอกเขาอย่างนั้นนะครับ ก็ ลูกน้องผมก็ลงไปจะไปซื้อเขาเขาก็พาไปดูไก่ลูกน้องก็ถ่ายรูปไว้นะครับถ่ายรูปไว้ว่าตัวนี้ตัวนี้ที่เขาพาเดินมาดูพามาเดินดูนะครับ นะเขาก็บอกว่า 20,000 นะครับผมก็ให้ลูกน้องถ่ายคลิป นะถ่ายคลิปไก่ไว้นะครับแล้วก็ถามราคาเขาอีกทีนึงนะครับว่ากี่บาทนะครับ ถ่ายคลิปแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อตัวนี้ 20,000 ครับตามที่คุยกันตามที่เราคุยกันใน เฟซบุ๊ค นะครับเขาก็บอก 20,000 ก็ตัวนั้นแหละตัวกิ่งตัวนี้นั่นแหละนะครับ เสร็จสับปุ๊บปั๊บแล้วลูกน้องผมก็ กลับมาที่รถนะครับกลับมาที่รถปั๊บ แล้วก็ ผมก็ บอกว่า ให้ไปกินข้าวหรือ แบบอย่าลงมาเดี๋ยวผมไปนะครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมลงไปกับลูกน้องอีกคนนึงนะครับผมก็ลงไปลูกน้องไอ้คนนั้นขึ้นมาในรถแบบ มารถก่อนแล้วรถผมก็จอดเดินเอาจอดเดินเอาจอดไกลๆหน่อยจอดเดินเอา นะครับ นะ ก็คือกลัวมันแพงนะครับก็เลยว่าอย่างนี้ก่อนแล้วก็กลัวราคามันขึ้นนะครับปรากฏว่านะครับ พอไปจริงๆนะครับพอไปดูไปจริงๆมันขึ้นจริงๆนะครับ อ๋อตัวนี้เหรอเสี่ยตัวนี้ 90,000เสี่ยตัวนี้ 90,000 แต่เสี่ยผมไม่เอาถึงหรอกผมเอาแค่ 80,000 ก็พอครับ ตัวนี้เก่งนะเสี่ยตัวนี้ผมเคยลงเฟซนะ ตัวนี้ เดี๋ยวผมหาคลิปให้ดูเขาก็หาคลิปให้ผมดู นะครับ มันก็เลยแพงนะครับมันก็เลยแพง นะผมก็เลยโอเคเข้าใจอยู่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมให้ลูกน้องผมซื้อให้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็ถามไปงั้นแหละนะครับถ้าผมอยากได้เดี๋ยวผมให้ลูกน้องซื้อเอาเดี๋ยวให้มันมาเอาเงินมาให้มันมาเอานะครับ ถามตัวไหนที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่ถามมาทั้งหมดก็ไม่ได้สักตัวตัวนี้ก็ราคานั้นตัวนั้นก็ราคานี้มันแพงทุกตัวแล้วไอ้ตัวที่จะขายแหละครับไอ้ตัวนี้คัดผ่านก็นะยังไม่แบ่ง นะครับผม ไม่รู้นะผมว่า มันก็สิทธิ์ของเขาแหละนะครับไม่เป็นไรที่ยังไม่แบ่งเนี่ยนะ หลังจากนั้นนะครับ นี่เรื่องราวนี้มันผ่านมาสัก หลายปีแล้วนะครับเอามาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมมาทำฟาร์มมาอะไรเองนะ มาแบบว่าจริงจัง เป็นฟาร์มละใหญ่ละนะครับทำใหญ่ทำฟาร์มละ แต่ก่อนไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับพอทำฟาร์มใหญ่โตนะครับผมก็เลยว่าเอาละ ใครมาซื้อผมนะ ไก่ในฟาร์มผมขายทุกตัว ผมทำไก่ขาย ผมจะตีด้วยตีด้วยแหละ ผมก็จะเปิดมาเลยนะครับ วันนั้นอ่ะถ้าเขาเปิดผมก็อาจจะพิจารณาแต่มันคำว่าไม่แบ่งเลยเนี่ยมันพิจารณาไม่ได้นะ ถ้าเป็นผมนะทุกวันนี้ใครมาฟาร์มอ๋อตัวนี้ละเสี่ย ตัวนี้ผมคิดในใจผมซื้อมา 70,000ผมคิดในใจอ๋อตัวนี้พี่เอาผม100,000ครับขายครับ100,000ก็พูดไปนะครับ มันก็อาจจะเป็นแบบว่าเดี๋ยวไก่ป่วยไก่นู่นไก่นี่ก็ได้ถ้าพูดขายพูดแบ่งนะครับแต่ถ้าไม่แบ่งนี่ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกนะก็พูดไปก่อน ก็เราซื้อมา70,000เราขาย100,000ครับตัวนี้มันนะตัวนี้ราคา100,000ไม่ต้องพอซื้อมาเท่าไหร่ก็ได้ นะครับก็เปิดตัวนี้50,000ครับตัวนี้30,000ครับเปิดทุกตัวไก่ผม นะผมจะไม่ทำเหมือนที่ผมเคยเจอมา เอาให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้กักไก่ นะครับ มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆไม่มีอะไรมันสิทธิ์ของคนขายทั้งนั้นเราจะไม่ขายก็ได้ตัวรักตัวหวงไม่ขายก็ได้แต่ที่ผมเดินดูนี่รักหวงทุกตัวเลย นะครับผมจากนั้นผมก็ไม่เข้าซุ้มนั้นตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้จนวันนั้น